สวัสดีครับพระรตนจห่าวจงกัวเพิงโยชื่อฟ้านชื่อฟ้าที่เทียกว่าสามรถอยู่โย่ถ่ฟ้านเท่าไหร่อยู่ห้อี่ย่ทีงกม我ลาอาซีฟูลาเจียว 嗯，嗯，好好吃。 是呀，记得关注么么哒。<coughs> <coughs>